สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนานะครับ เบิ่งข้าวเขียวๆ เบิ่งพี่น้อง ข้าวขึ้นกอแล้วนะครับ พี่น้องเบิ่งดูพุ้นนะข้าว อ้อ เซ็นเซอร์ เบิ่งเลยพี่น้องนะครับ ข้าว พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะครับ ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง บรรยากาศดีดีนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เบิ่งโลดพี่น้อง ข้าวกำลังเขียว พี่น้อง เสียงปลาก็เต้นก๊อบๆ แก๊บๆ พี่น้องนะครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา เบิ่งกอข้าวเด้อล่ะพี่น้องพุ้นน่ะ กอบักใหญ่ กอบักใหญ่นะครับผม เขียวแล้วนะครับ กอใหญ่ฮอดต้นขาแล้วพี่น้อง ใหญ่แล้วนะครับ มีฮอดเสียงกา มีฮอดเสียงกาพี่น้อง ข้าวเขียวคัก อาจจะสั่นๆ นะจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำนะครับ เดือนนี้กับเดือนหน้าอีกประมาณ 3 เดือน เดือนนี้ เดือนหน้า เดือนฮือนะครับ เป็นช่วงที่หน้าฝนตกแฮงๆ นะครับ จักหน่อยก็ฝนก็สิถื่นลงมาอีก ทื่นลงมาอีกก็สิได้สามข้าวอีกพี่น้องนะครับ ก็จะได้สามข้าวอีก ตอนนี้ข้าวเขียวแฮง พู้น ต้นมะค้อต้นนั้นพี่น้อง บ่ตัดนะครับ มะค้อตั้งแต่เกิดมาก็พ้อ เป็นต้นมะค้อที่แบบว่าดึกดำบรรพ์ เกิดมาแล้วก็พ้อเลยพี่น้อง ต้นมะค้อต้นนั้นเพิ่นอยู่กลางท่ง อีพ่ออีแม่เพิ่นบ่ตัดนะครับ มันแซ่บพี่น้อง หวาน กินกับข้าวก็ได้ ปกติมะค้อสิส้มๆ ส้มแจ๊ดๆ นะครับ แต่อันนี้บ่ส้มเด้อพี่น้อง มันสิออกหวานๆ หวานๆ นัวๆ ส้มนำนิดนึง เปรี้ยวๆ นำนิดนึง มะค้อต้นนี้นะครับผม โอ้ อันนี้ก็แจ้งโพดกล้องก็ได้พี่น้อง นี่ปกติสีมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ความเป็นจริง แต่ว่ากล้องมันโฟกัสแจ้งโพด ปกติสีมันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง โอ้ สีมันสิเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับผม ตอนนี้เขียวอร่ามตา บรรยากาศตอนนี้ 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงแลงนะครับ 4 โมงแลงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาต่อนะครับผม อ่ะ ไปทางนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าทางนี้อาจจะมีของกิน <laughs> เนี่ย เอ้า คือมืดบาดนี้ ทางนี้อาจจะมีของกินพี่น้องนะครับ อ่ะ ย่างเฮาเดินต่อไปนะครับ โอ้ น้ำไหล ช่วงนี้ก็คือใส่เบ็ดนี่พี่น้อง ใส่เบ็ดหาปลานะครับ ช่วงนี้คือใส่เบ็ดหาปลานะครับ สมัยเด็กน้อยก็มาใส่เบ็ดหาปลา ยามนี้แหละครับ ไปขุดขี้ไก่เดือน ขี้ไก่เดือนมาแล้วก็มาใส่เบ็ดเสียบไว้ตามคันแทนาจั่งซี้ครับ ตามคูนา โอ้ เสียงรถมาดังแท้ บรรยากาศพี่น้องนี่แหละ เฒ่าแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน <laughs> มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา โอ้ หมากหญ้ามาหลายแท้นี่ ตาย ตาย ตายแบบนี้ แล้วก็หอยเชอรี่ก็สิบ่ค่อยมีพี่น้อง แต่ว่าตอนดำนาใหม่ๆ นั่นหลายหลายหอยเชอรี่นะครับ หลายคัก เก็บแต่ละมื้อนี่ประมาณ 10 สอบ 10 อันกระสอบปุ๋ยขาวเด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นกระสอบข้าวสีขาวบ่ กระสอบปุ๋ยสีขาวๆ นะครับผม เก็บได้มื้อละประมาณ 3-4 กระสอบ บางมื้อก็ 10 กระสอบ หอยเชอรี่นี่พี่น้อง แล้วก็เอามาทุบๆๆ เอาให้ไก่กินให้เป็ดกินนะครับ เป็นอาหารชั้นดีของไก่ของเป็ดนะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงไก่ไข่จั่งซี้ก็เหมาะสมกับทุบให้มันกินครับ มันก็สิบำรุงหอยเชอรี่ แต่คันผู้ใดเปิดร้านตำบักหุ่ง ก็สิเอาไปต้ม แล้วก็จิ้มเอาหัวมัน เอาหัวเมาออกนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ตำปลา ตำบักหุ่งอิหยังซี้แหมพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้นาเพิ่นพี่น้อง อันนี้นาเพิ่น เพิ่นหว่าน อันนี้คือนาหว่านนะครับ นาหว่านก็จะเป็นแบบว่าแบบนี้พี่น้องเห็นบ่นี่ มีหญ้าหลาย อันนี้คือนาหว่านเด้อพี่น้อง ข้าวมันก็สิบ่ค่อยได้ดีปานใดนี่ มันก็สิบ่งามแหมพี่น้อง เอาง่ายคือข้าวบ่งามพี่น้อง ข้าวก็สิเป็นกระท่อนกระแท่น ล็อก ล็อก อันนี้เฮ็ดจั่งใดวะ นี่ ข้าวมันก็สิบ่งามปานใดพี่น้อง มันก็สิเป็นย่อมๆ แยมๆ กับเปรียบกับคนก็เปรียบเป็นคนหัวล้านพี่น้อง <laughs> นะครับ เปรียบส่ำคนหัวล้านนะครับ นี่ คันหว่านเอาเด้ หญ้ามันก็สิหลาย บัดนี้มาเปรียบเทียบกับอันนี้คือดำ ดำสิเป็นกองามจั่งซี้เลยพี่น้อง เห็นบ่ ดำนี่สิเป็นกอเขียวงาม ขึ้นทุกหม่องครับ ขึ้นทุกจุดนะครับ อันนี้คือนาดำ มันก็สิได้ข้าวดีกว่า ได้ข้าวหลายกว่า มันสิเป็นกอเลยพี่น้อง เห็นบ่ มันสิเป็นกอ กอ กอ กอเรียง บัดยามเกี่ยวก็ง่ายนะครับ ได้ข้าวดีกว่านะครับ น้ำหนักข้าวก็ได้ดี อันนี้คือข้าวนาดำ เห็นบ่ นาดำ หรือว่านาหยอด หรือว่านาเอารถหยอดเอาพี่น้อง มันก็สิเป็นกอเป็นกอจั่งซี้เรียงแถวกันไป แต่บัดนี้คันนาหว่านมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้องนี่เห็นบ่ นาหว่านมันสิเป็นแบบขึ้นแบบ เป็นหย่อมๆ คือจั่งคนหัวล้านนี่พี่น้อง นี่ บักหญ้าก็หลายหลาย อันที่เห็นแดงๆ นำโคนต้นบักหญ้าเบิดเด้พี่น้อง หญ้านะครับ นั่นบ่แม่นข้าวเด้พี่น้องนั่น เห็นซองร่อนแซนแนนอยู่นั่นคือหญ้านะครับ ข้าวนี่บ่หลายนะครับ พู้นบักหญ้าหลายหลาย พันแดงๆ กึกซึกกักซากอยู่แม่นเบิดเลยครับนั่น บักหญ้านะครับ หลาย อันนี้คือข้าวนาหว่านนะครับ นี่ล่ะเหตุผลที่ส่วนมากเพิ่นบ่หว่าน ย้อนว่ามันบ่ได้ข้าว ข้าวบ่งามครับ บ่สู้นาหยอดหรือนาดำนะครับ ถ้านาหยอดนาดำนี่ มันสิได้ดี มันสิได้ข้าวดี เม็ดข้าวก็ใหญ่ ขายก็ได้ราคา น้ำหนักก็ดีครับ น้ำหนักข้าวก็ดีนะครับ เฮาก็สิปลูก นานี่ นาผมนี่สิปลูก มีข้าวเจ้ากับข้าว กข 6 นี่คือข้าวเหนียว หลักๆ คือข้าวเหนียวนะครับผม รองลงมาก็เป็นข้าวเจ้า ปลูกไว้ขายแหน่ ไว้กินแหน่ อันนี้กุดหอยครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำในละแวกนี้นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำในละแวกนี้ ละแวกนี้สิมีประมาณนาหลายเจ้าครับ 10 เจ้า 10 กว่าเจ้านะครับ ก็มาใช้น้ำนี่ที่ใกล้หนองนี่นะครับ ที่บริเวณใกล้หนองนี่ก็สิใช้น้ำหนองนี่ เพื่อเกษตร เอาใช้เป็นเกษตรกรนะครับ บ่ว่าสิเป็นปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ปลูกข้าวนะครับ ให้งัวให้ควายชำระล้างอิหยังซี้นะครับ ก็สิใช้ในหนองน้ำหนองนี่แหละครับ อันนี้เขาเรียกว่ากุดหอยนะครับ อ่างเก็บน้ำกุดหอยนะครับผม นาแถวนี้เขาก็สิฮ้องว่านากุดหอยนะครับ ผู้ใดที่มีที่ไฮ่ที่นาอยู่ละแวกนี้ เขาสิเอิ้นว่านากุดหอยเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไป อาจสิสั่นๆ แหน่เด้อกล้องพี่น้อง อดสาเบิ่งเอา <laughs> นะครับ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ บ่มีงบประมาณในการซื้อกล้องนะครับผมดีๆ ตอนนี้ก็ใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนนะครับผม อยากเป็นสปอนเซอร์ ติดต่อหลังไมค์ได้เด้อครับ <laughs> นะครับ อยากเฮ็ดคือกันครับ อยากเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งจบเจือคือกัน แต่ว่าทุนทรัพย์เฮามันมีน้อย อันนี้ก็สิเป็นฮ่องครับ ระหว่างกุดหอยข้างฝั่งพู้นนะครับ แล้วก็ไหลๆๆๆ มานี่ ตึ๊บๆๆๆ เข้าทุ่ง เข้าไฮ่นา หม่องนี้ก็สิเป็นแนวดักปลาพี่น้อง เบิ่งสิเบิ่งมันมีปลาบ่ โอ้ย ไม่มี มีแต่หมากหอยพี่น้อง บ่มี บ่มีปลานะครับ มีแต่บักหอย ไป เราเดินต่อนะครับ เดินต่อ ต้นมะขามพี่น้อง โอ้ มะขาม ออกแล้ว ออกหมากแล้วนี่ น้อยๆ นี่ กำลังกินแจ่วส้มนะครับ นี่ หาจั่งออก บ้านนอกเฮานี่ แนวอยู่แนวกินนี่ ผมถือว่าแซ่บพี่น้อง ผมถือว่าหาง่ายนะครับ หาง่าย หมากเฟือง ไป อันนี้นาเพิ่นนะครับผม นาพี่น้องนี่ล่ะ ย่างมาเบิ่ง ข้ามมานาพี่น้องเลยอันนี้พี่น้อง หมากเขียบก็มีนี่ หมากเขียบ หมากส้มโอ พี่น้องเห็นอาหารชั้นสูงบ่ครับ บำรุงร่างกาย รังนก <laughs> นะครับ หยอกๆ เถียงนา อันนี้ก็หม่องทำงานเพิ่นนะครับ หม่องเผาถ่าน มะขามส้มอันนี้พี่น้อง เดี๋ยว ส้มปาก ขอกินอีกสักลูกหน่อยสิ ขอกินอีกจักหน่วยแหน่เป็นหยัง ได้แล้วพี่น้อง กล้องโฟกัสบ่ล่ะ ใช่แล้วกล้อง มะขาม มะขามส้มพี่น้อง ปลูกหมากพริก มีหมากพร้าวพร้อมพี่น้อง ข้างหน้าเฮาก็สิเป็นหมากกล้วย กล้วยตานี ใบหีเหี่ยว อันนี้หมากพริกพี่น้อง สวนพริก สวนพริก กล้องข่อยมันคือแจ้งดีแท้วะ เฮ็ดจั่งใดวะ บ่อยากให้มันแจ้งอะนะพี่น้อง มันบ่เห็นรายละเอียด อะโวคาโด ต้นยาง มะกล้วยนะครับ อะโวคาโด อ้าว บ่ เอามาอยู่ไส เอาหัวเดียวเด้ บ่เอาหลายเด้ เออ บ่ได้ละเอาหลาย เอาหัวเดียวไป เอาไป ฮะ เพิ่นสิด่าหัว เพิ่นจะด่าหัว ข้ามไปไสละบาดนี้ แนมเบิ่งหม่อง โอ้ อันนี้ต้นหยังนี่ เขาฮ้องต้นหยังเฮ้ยนี่ นี่ ต้นสักเด้เนาะ เข้าไปยังไงละบาดนี้ ลอด ลอด ไส เนี่ย ลอด ลอดฮั้วก่อนพี่น้อง เออ โอ้ เออ สะออนต้นอันนี้ ปิดไปให้หมูน้อย หมูกี้ มันมักกิน เลี้ยงไก่บ่ โอ้ เศรษฐีแล้วนี่ จ่าเอ็ม
อย่าไปบอกคนมาใกล้เด้ ไก่ข่อยสิเหี่ย
<laughs> บ่มีผู้ใดมาดอก นะครับ ปิดเอายอดอันนี้พี่น้อง เอาไปให้หมู โอ้ มันเป็นดงเลยตัวนี้
ตัดหญ้า
บ่ได้มาโดน
ตัดเลยรอบหนึ่งยาวอีก
เป็นดงเลยอะ
บ่เคยพ้อเพิ่น
ให้เลี้ยงน้อยแท้
จับเมือขาย
ตัวละเท่าไหร่
ได้ชั่งกิโลขายเนาะ
นั่นล่ะ เขาขายจังได๋เฮ้ย
โอ้ย กิโลละ 100
ไก่ตัวหนึ่งมันนั่นจักโล
อันนี้แม่พันธุ์ ลูกมันยังบ่มี จับเมือพุ้นแล้ว ลูกมันเหลือเอาไว้แต่จงไว้แต่พ่อพันธุ์ตัวน้อยตัวเดียว
ตัวขาวๆนี่จักโลนี่
2 โลนี่ละมั้ง
โลละเท่าไหร่
ไก่แม่พันธุ์อันนี้นะ
บ่ โลละ 150 บ่ที่เขาขายกันนะ
โลละ 100
โอ้ โลละ 100 200 พุ้นบ่ ส่ำนี้ก็ได้
ขีดละ 10 มันแล้วแต่ ถ้ามันหนักกิโลครึ่งเขาขาย 150 ลางเทื่อ ลางหม่องก็กิโลละ 80
ไก่บ้านอันนี้ ไป สวนจ่าเอ็ม นะครับผม เห็น เห็น พี่น้อง โอ้ ดงเพิ่น มะกล้วยอันนี้